สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตนำพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับเหรียญโบราณวิธีการดูวิธีการเช็คว่าเหรียญไหนนะครับแท้เหรียญไหนปลอมนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย นี่คือเหรียญนะครับกระสาบ นะครับหมุนเวียนในรัชสมัยรัชกาลรัชกาลที่6นะครับหรือที่เราเรียกว่าเหรียญช้าง3เศียรนะครับเหรียญช้าง3เศียรบล็อกนี้เนี่ยนะครับเป็นบล็อกที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อ ให้นะครับราษฎรใช้จ่ายหมุนเวียนในยุคนั้น ซึ่งนะครับปัจจุบันเหรียญนี้ครับปี 2460 ก็มีอายุ 107 ปีผ่านล่วงมาแล้วนั่นเองนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอานะครับเหรียญทั้ง2เหรียญเนี่ยนะครับมาแนะสำหรับมือใหม่หรือท่านที่ชื่นชอบเหรียญโบราณว่านะครับการดูเหรียญเบื้องต้นนะครับเหรียญแท้เหรียญปลอมนะครับเขาดูกันอย่างไรดูที่จุดไหนนะครับจุดแรกเลยนะครับที่จะให้ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับก็คือเหรียญบนนะครับเป็นเหรียญแท้นะครับเนื้อเงินแท้เลยนะครับเหรียญด้านล่างนะครับเป็นเหรียญไม่แท้หรือเหรียญปลอมนะครับ ในตลาดนักสะสมหรือในวงการจะเรียกว่าเหรียญครูนั่นเองนะครับจุดแรกก็คือนะครับให้หยิบเหรียญท่านขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการเช็คด้วยนะครับง่ายๆเลยก็คือจับใส่มือแล้วก็ตั้งตรงๆแล้วก็หมุนปีกด้านหนึ่งหากหน้ากับหลังสลับกันแบบนี้นะครับ นะครับนี่นะครับผมเหรียญแท้นะครับจะเป็นพระเศียรสลับนะครับเนื่องจากเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนเนี่ยนะครับถึงในยุคปัจจุบันนะครับในรัชสมัยรัชกาลที่10ก็เป็นนะครับพระเศียรสลับนะครับเหรียญหมุนเวียนรูปแบบจะเป็นพระเศียรสลับนะครับเบื้องต้นเลยนะครับอันนี้ข้อแรกครับผมวิธีการเช็คเนาะนะครับข้อแรก เหรียญล่างนะครับนี่เหรียญปลอมเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างลองหมุนดูครับเห็นไหม ไม่สลับเลยแต่ปรากฏว่านะครับเอียงเกือบตรงนะครับ นี่คือเหรียญนี้ไม่แท้นะครับวิธีการเช็คเนาะนะครับถ้าเช็คแบบนี้ก็คือไม่แท้แล้วนะครับวิธีการเช็คนะครับวิธีที่2นะครับก็คือให้เรานะครับมาชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักของเหรียญนะครับผมชั่งน้ำหนักเหรียญแท้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ15 กรัมนะครับก็หย่อนหน่อยได้ก็ประมาณ 14.8 14.9 อะไรประมาณนี้ครับก็ได้ลองดูครับว่าเหรียญแท้น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ ดูนะครับ เหรียญแท้ครับเห็นไหมครับ 14.9 กรัมนะครับเหรียญแท้จะอยู่ประมาณนี้ 14.9 กรัมนะครับมาดูเหรียญถัดไปครับเหรียญไม่แท้เหรียญปลอมเหรียญครูครับ มาดู นั่นเห็นไหมน้ำหนักนะครับหายไปตั้ง 0.3 กรัมนะครับเห็นไหม หายไปตั้ง3กรัมเลยทีเดียว12 กรัมที่เป็น15 กรัมเห็นไหม นะครับเห็นไหมน้ำหนักหายเยอะเลยนะครับวิธีที่2นะครับสำหรับคนที่มีเครื่องชั่งเนาะดิจิตอลนะครับวิธีที่3นะครับก็คือวิธีการสังเกตที่นะครับ การหมุนของเหรียญนะครับ เนื่องจากว่านะครับพื้นที่ในส่วนที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับเป็น พื้นที่ที่ไม่ใช่กระดานพื้นเรียบนะครับจุดสังเกตก็คือนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้เนาะนะครับจุดศูนย์กลางนะครับก็คือจุดที่นะครับที่ตรงหน้าผากช้างนะครับคือตรงจุดนี้ครับนี่ หน้าผากช้างโนโนขึ้นมานะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่นะครับอยู่สูงนะครับกว่าจุดที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่ พื้นที่ต่ำพื้นที่ที่ไม่สูงเท่ากับส่วนเป็นที่เป็นรูปช้างนะครับเนื่องจากว่าช้างบล็อกนี้จะเป็นช้างที่มีมิตินะครับ ตัวหนังสือทั้งนะครับรูปช้าง3เศียรเนี่ยจะถูกทำยกขึ้นมานะครับให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าตรงพื้นตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ และส่วนตรงนี้เองครับกับส่วนที่อยู่ตรงขอบเนี่ยนะครับ จะถูกยกขึ้นมาให้เท่ากันเท่ากับตรงหน้าผากช้างเวลาเราคว่ำลงด้านล่างแบบนี้ครับเวลาถ้าหมุนถ้าเรามีเหรียญจริงเนาะเวลาหมุนใส่กระดานแผ่นเรียบนะครับเรียบคือเรียบต้องเสมอกันนะครับเหรียญนะครับจะหมุนไม่ไปนะครับจะหมุนแล้วฝืดๆนั่นคือเหรียญจริงนะครับเพราะว่าอะไรส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับมีความสูงเท่ากันเวลาหมุนจะหมุนฝืดนะครับฝืดถ้าเป็นเหรียญปลอมเนาะนะครับเหรียญปลอมก็คือ ตรงส่วนนี้ครับ จะถูกทำให้ขึ้นมาสูงกว่าส่วนนี้นะครับก็คือเหรียญปลอมเนี่ยเขาเป็นบล็อกที่ ไม่เหมือนกับเหรียญจริงนะครับเวลาเอาคว่ำด้านช้างลงนะครับเวลาหมุนเนี่ยนะครับเหรียญจะหมุน เร็วเป็นลูกข่างเลยจะหมุนแบบเร็วมากครับผมหมุนแบบเร็วมากเนาะถ้าหมุนใส่กระดานแผ่นเรียบจะหมุนแบบเร็วมากครับวิธีที่4ก็คือนะครับ เหรียญจริงครับ ตรงขอบเหรียญนะครับตรงขอบเหรียญเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับอยู่ตรงร่องนะครับเส้นขนแมวก็คือตรงขีดขีด ขีดขีดบริเวณตรงกลางร่องเห็นไหม ให้ลองเราสังเกตดูดีครับเนี่ยจะมีนะครับเป็น ฟันปลาแบบเนี้ย ตรงฟันปลาให้ขยายไปเห็นไหมครับจะมีขีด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 อยู่ตรงกลางเนี่ยตรงกลางเรียกว่าเส้นขนแมวนะครับเนี่ยจะมีเส้นขนแมว จะมีทุกช่องเลยนะครับอันนี้คือเหรียญจริงจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญปลอมเนาะเห็นไหมนะครับ ขอบเฟืองเห็นไหมครับเนี่ยขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้เห็นไหมนะครับ จะดูไม่สวยงามนะครับและก็ ไม่มีความคมง่ายๆเนาะนะครับอันนี้ดูง่ายๆเนาะนะครับอันนี้ดูจากขอบก็ไม่ใช่แล้วนะครับเมื่อเอาเหรียญจริงกับเหรียญปลอมมาประกบกันเห็นไหม ต่างกันลิบลับเลยนะครับ เหรียญจริงนะจะออกเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมขีด จะยาวจะใหญ่นะครับนี่นะครับนี่ นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าใครนะครับดูเป็นนะครับดูเป็นเลยนะครับคือจะสามารถฟันออกได้ทันทีจะสามารถตอบได้ทันทีว่าเหรียญด้านบนครับไม่แท้ดูง่ายมากครับถ้าใครดูเป็นนะครับระดับเซียนเนาะแบบว่าดูประจำนะครับเพราะว่าดูจากสีผิวดูจากลักษณะของเหรียญแล้วน่าจะไม่ใช่แล้วก็คือพูดง่ายๆไม่ต้องเอามาเช็คด้วยมือก็ได้นะครับสามารถรู้เลยว่าเนื้อโลหะนี้ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เนื้อเงินครับไม่ได้สร้างจากเนื้อเงินนะครับนี่คือจุด ดูเบื้องต้นนะครับจริงๆอาจจะมีเพิ่ม วิธีการดูเพิ่มอีกจากนี้แต่ว่าวิธีที่ผมบอกไป 3-4 วิธีก็เป็นนะครับวิธีที่ถูกต้องชัดเจนแม่นยำเบื้องต้นแล้วนั่นเองนะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก็นะครับเป็นคลิปที่ผมนะครับตั้งใจจะทำเพราะว่าโอกาสนะครับนานทีได้เหรียญไม่แท้มานะครับได้เข้ามาเพื่อศึกษาเรียนรู้และเป็นวิทยาทานนะครับซึ่งผมไม่ขายนะครับผมจะเก็บไว้ครับเพื่อศึกษาเพื่อให้ความรู้กับคนรุ่นหลังต่อไปนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ